แล้วท่านพี่น้องเลยเนาะปาูเ <s> ข่าคองก็เอามาเต็มเอิ้นเทินอยู่พี่น้องเลยเอามาเอาไว้เป็นคนทุงเจ้าอ่ะเอาไหมคำเอาไวเ้เออเออนั้นเด้อเอาไว้ซื้อกินเนดะ้ออันนี้ไว้ให้คนทุงทั้งมีตู้เด้<ะ>เอพอได้ซื้อมากซื้อผู้เขี้ยวมามือหน้ามือไหนเพื่อแต่ซื้อมาฝากเด้อ เอ่อเที so ่ยวมีหยังกะซอยกันกินพากันหากินหาอยากอืมจงโดยนี่ละมีผู้อขึ้นนี่แม่ก็ดีใจลูกเอ้ยเ โอ้โหพี่น้อง,งเลยน้องวัฒนาเพิ่นกำลังย่มน้าล่างสวยล่างบวงอยู่วัฒนพี่น,องงนออ้องอเลยเนาะเต่าเนาะมาเด้อๆพี่น้องเลยวันที่รอคอยเนาะพี่นองง้องเนาะอ่าทางเอ้ยเพิ่นในลูกๆเพิ่นก็นถือว่าอุปหงุกยุกใหายอ่าคนเข่าคนคองมาหอดจอดถึงเรียบร้อยแล้ว,พ,งงวพี่น้องเลยอ่าน้องปูปลาน้องวัฒนาเพิ่นอ่าเอ้ย เพินพี่น้องเอ๋นักทางายายเนะาะทางมิตู้น้ำพี่น้องเอ๋เพิ่นกัมาว่สาสันมาแต่บ้านเมืองพลานไซผู้พี่น้องเอ๋ปุ้ยเนาะเอากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีมู่เพื่อนกันเบิรสู่คู่สู่คนเด้วยเนะาะพบเจอกันครับซองของบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนแดงเมื้อน,นี้เนาะบ่าย3ามบ่าย4ี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อาตัดภาพมาบัดที่นี่กับพี่ได้พี่น้องไลเสียงมันยุ่มมันย้อยอย่ทั้งนั้นเนะาะอาเสียงแซวลซอุ่นเฮือนแบบนี้ก็คือแล้ว่าพี่น้องเลยเนาะแต่กามาแต่พ่อพ่อต่กระตุ๊บเป่ามาบัดที่นี่บัดมีเสียงคนจัวเจอ,อย่พีน่น้องอเลยเนาะดีมุกดีใจพี่น้องเลยอาโตพี่น้องกัสบายดีเด้อป้าน้องไปเอาคนกับมาวอ่าอัน<ใ>นี้ <ใน S 2> ลานลานเจ้าบ่ฟ้าตัวพี่น้องเไยเอสบายดีแล้วเนาะโอ้เสียงเซลเซลอยู่แบบนี้ยุ่มระวังเด้อลรงแราเด้อคอยยุ่มเด้อยันมันหักเด้ออันนี้ลานเพิ่นมานัมบ่หนี่น่ะบ่บ่โรงแรมอันนี้ลานมาจะมีตู้เพิ่นบ่โอ้มาแต่บ้านนั่นที่ไปเมื่อก่อนผู้เนาะหากระมาหอดีบ่นี่มาหอดช่องว่ง โอ้ oh, พี่น้องเไยเนาะแสดงว่าเมื่อเตเวินพุ่นสเสร็จนอไก่เติบได้พี่น้งงองเไยบ่อ่าหาอันชักเบื้องเด้อส่งเสือเด้อพักกันยุม่มพักกันอาบยืนนี่แหละน้ำในมื่อนี่เนาะเออโด้อ่เคพีน้องไงทางลุ่งห่มเพิ่นกับอ่าคนเข่าคนคลองมาเรียบร้อยแล้วก็เพิ่น กกสิออกไปซื้ออุปกรณ์อีกกว่าสันเนาะอ่าเป็นที่นั่งที่พักที่เศร้าแล้วอะไรพี่น้องเลยเนาะยังอ่จาจักสัมภาระแล้วหลายอย่างหลายแนวอยู่กว่าสันพี่น้องเลยาก็มาหอดมันมาดยังอ,อุ่อไไนอยู่เลยพี่น้องเลยอ่าจักยังบอกข้อที่เข้อทางไปได้กว่าสันเนาะกะโอเคพี่น้อง,งออเลยเนาะการทางลงเพิ่มมันก็ออกไปเรียบร้อยแลย้วพี่น้องเลยมาทำความสะอาดเบรื่องก่อนน้องล่าเนาะอเป็นเอื้อตืดอยู่วันนี้ มีระเบ้ออันนาศาสตร์มียังครบว่าได้บ่อน้องแ่ะครบอยู่บ่มีอยู่บ่มีอยู่ศาสตร์เนาะการนอนบิดกันอยู่บ่นี่พี่น้องก็บเจ้าคนมานี่ในตู้กับมาเนาะฮาคนไปเห็นอีได้เสดสีนอนใวอยู่บ่นี่พี่น้องเลยบ่แค่สซงว่าแท้เนาะโอ้โดยพี่สัมภาระเพื่อนก็ได้พี่น้องเลยเออเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโดย เอตอตอกเล็กตะปูแล้วไงโอ้ตอกเล็กตะปูซอดเออลืมเมบิ้งว่จันกระไดอเ,เออทบทบทบทไปก่อนเนาะย,ยันเล็กตะปูถือหัวเด้อเออาชัดแจงเบิ้งเนาะอ่าดีมุกดีใจแล้วแหละพี่น้องไงเพิ่นก็นมาแล้วเอ้อเพิ่นก็ได้เนาะทับลงลงละอ่าอย่าดื้อเด้อบินเด้อ <c oughs> เออโอเคได้แล้วหันเนาะพี่น้องเนาะใช่เลยทั้ง มีตู้เพิ่อนอยู่ทั้งใดแล้วเมื่อยมึอนอยู่แล้วนพี่น้องเอ้เนาะป้าผู้เ <c oughs> ข่าคลองกัเอามาเต็มเอิ้นเทินอยู่พี่น้องเอ้มีหลายคู่หลายคนอยู่เ<ม>พิ่นบอกว่าเอฟซีเ<ม>นาะ<ม>อยาก<ม>ให้บอจัน์ซื้อมาอีกหลังนึงว่าสันพี่น้องเอ้โอ้ยเนาะเอามันกะแพงอยู่พี่น้องเอ้สามล้านผู้ใดบอจันร์ซื้ออันเดียวนี้ก็ได้เนาะคอยเป็นคอยไปก่อนเนาะอยากได้อยู่พี่น้องเอ้อยากมาให้เพื่อนอีกอันหนึ่งอยมันจังก้ว <c oughs> ทูทางนี้เนาะทางเข่าทรงเข่าสารมาครบว่าแล้วสบายดีเ้อเมย์เอโดยสบายดีเนาะสบายดีเอ้เพนสบายดีทั้ทงเอล่ากับมาต้อนรับเพลื่อขึ้กันผู้จักกันอยู่เนาะเออทั้งผู้จักกันอยู่วาสันอันแม่อันอันลานช้นี่อันลูกคนไหนนี่ลูกไผ่นี่อันลานน้อยนี่ลูก <c oughs> ่ลูกสาวลาลูกสาวเม่เองนี่บ่ โอ้จักปีอะไรนั่งเจ้าบ่กแค่วของเก่าปีเก่าปีฮ่าฮ่าฮ่าท้อเนาะอ่าลูกสาวล่าเลยตัวนี้พี่น้องเลยอ่าคนกูม่พอเพิ่นกูมีพอคือกันทำผ้าเนาะเป็นที่ได้มาหอดบมือยหมึนบ่ได้อยู่เนาะกินข้าวบ่เพิ่นผ้ากินข้าวกับอีสังมานี่กินอยู่เพื่อนเออกินแต่อยู่เพื่อนพุ่นบ่ กินต้มขนม,มนักงกินไนท์มานำรวจเมืองเก่าเอ๋มาแล้วกา็ได้เห็นอยู่บ่อันมุงเฮือนเก่าเฮือนของเอเพอนบนเพนยูผู้เห็นแล้วหาก,กเคยเห็นนี่ได้เน,ะนาะตัวพี่น้อง<า>เลย <laughs> เออก็ได้นำเพิ่นมาอันนี้แหละแม่ที่ที่จะอันให้น้องปูปลาเพิ่นนั่นเนาะปีนี้ได้งามอยูบอ่บ่ บดได้เท่านี้เนาะจนีอและไปว้่นี่ม่เฮ้พี่น้องไอ้ยูที่เหตส่างเอาเนาะเหตินี้ได้สักพี่น้องเลยกําลังเหตยังอยู่นงเขียมากเียมากเสียงตู้ลังบุญบอยูเนาะไปดินพากันไปดินเด้อมือแรงเด้อยหล่ะอยากดินอยู่บ่หักไฟอยู่เฮื่อนนันหลังรดเบาอนึงเพิมเพิ่นหักหักหมอน้อยนี่บ่เอ้ซื้อนี่ได้กาะเพิ่นนี่ผลิล่สินังผล คนผ้าบอกอนี่ไม่ใหญ่นี่แหละเลี้ยงเอ้าลูกของลูกล่าบ่อลานเนาะหลานเยี่ยมน้ำผึ้งนี่นะพี่น้องไปเมื่อนั้นคือโบเห็นเพิ่นเนาะเพิ่นไปใส่มือน่ะโอ้ยโอ้ยอยู่ปออะไรใดล่ะเจ้าปอสามปอสามบ่อเอ ลามาไปซี่เพิ่นแกครอบเพิ่อนอยูบอ่บ่ครูอาจารย์น้องละครอบอยู่เนาะเพิ่นพักอยู่ดอกพี่น้องมันเป็นงานบุญเนาะบูปายัางอยู่ดอกพี่น้นนองเไยเฮ็ดที่ได้สวัสดีนี่ซี่หนึ่งสองสาม,ส,ามสี่หา้าคนยูว่อนอนมะแรงนี่ป้าเท่าป่านปิ้งป่าเพื่อนนี่เนาะหนีบกันอยูได้หนี่พี่น้องเไยอดเอากอนเดอ้เอเดี๋ยวอาจารย์ซี่ต่อเติมออกไปให้อีกเนาะอัะอดเอานอนอยู่ก่อนสะกอนพี่น้องเไยเนาะ เมื่อยเมื่ลไรพี่น้องแต่ละคนก็ไเลยประสนเปิดสิมาฮอดเมืองพะลานหุ่นเนาะไก่เติบเมื่อฮอดพุ่นเจ้าม้งน้องอันน้องปูปลาชีเพชรม้งโดยถือว่าเบิดมือเลยทางลุงเฮิมเพิ่นผู้เดียวเมื่อนี้พี่น้องเลยหอบไตฮอบเหนืออยู่เนาะทางมีตู้เพิ่นก็เห็นนุ่งเสื้อตัวเก่าคือเก่าพี่น้องเลยตั้งแต่มือนั่นพุ่นเนาะเออมีตัวเดียวนี่บ่ ก็เสื้อลูกละอนหาก็ตัวเดียวแล้นมันอุ่นกายหน่อก็มีได้แล้วมันบวมเป็นเสื้อชิงเสื้อนั่นน่ะเนาะโดยพี่นังเลยเออสบู่สัมันมีอย่างมีบัตรระเบ่ออันอาบน้าอาบในเครื่องอาบถือมาละเบ่อมึงก็น้องปูป่าถือมาอยู่เบาเจ้าอันเครื่องอาบน้าเจ้านี่เขเป็นหมึกหอเออเดี๋ยวจังกันวมาลงเพิ่มพันยังสิไปเอาอีกโย่เนาะเพันยังสิไปเอาอีกโย่ดิบุอยากพี่นังแค่เดียว เออน้องเอพิ่นยังคิซื้อมาให้อย,ยู่ดอกเอ่ออันนี้เป็นผ้าหม่มเนาะที่นอนใหม่ป๊าคิตตี้อย่างดีเลยพี่น้องเอเย้ย <c oughs> เอออุ่นซุยๆพแล้วอันนี้มหม้อแหตกระโปะ3ชั้นเนาะันเนาะ่เฮือนชั <c oughs> ้นเดียวก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเออโดย้างามวลาอือันนี้ก็เฮือนไผยังบ่ทันแล้ว บ่หอนไปได้ลงละยูใช้ก็ได้เอ้ยบ่หอยยังละเอ้ยเอ้ทางส่วนเอ้ยเพ่นเองนี่มาเห็นจะเขื่อแล้วทีนี่หากจเห็นครั้งแรกบ่โอ้มาเอออยู่ยังบัดนี้เห็นเนี่ยนี้เนาะหากจเห็นมื้อนี้พี่น้องเลยเออเดี๋ยวเชียงศรีขางให้โยเพราะว่าแกไม่บ่ได้มื้อนี้เพราะว่าคนมาบุญหลายเออแม่นพระเจ้าได้บุญก็นั่น ตำรวจเพิ i, i i, ่นตำรวจเพิ่นเพิ่นลาดทางตัวสะบุญมาเทียนตปูสะบุญทำไมพอดีเขาเหาประสาทเพิ่นนี่มาเนียนเพิ่นเฮาประสาทเออเพิ่นเฮาเทียนเพิ่นบอยหลุดเที่ยวเขามาแมีนก็เลยงดก้อนมือนี่โอ้ยว่าสิกแกไม่มาเพิ่มอีกพี่น้องก็ตอกให้มันหุ่มมันห่อนี่แหละพอได้จูไฟเดี๋ยวอีกมันวิ่ดก่อนเนาะวิ่ดบุญซะก่อนเด้อเอ๊พี่น้องไงก็เสือกันเสือกไหม่ะ มีเสือตัวนี้ได้มันอุ่นเนาะเสียในหลดลงเฮยมันก็ลงมาบ่เสือกันน้ำบางคำกับกูในหลดลงอ่ะในในใสยังบนเขาที่เขาทางปันใดได้พี่น้องไงยังมายุ่มยุ่ยอยู่ทางนี้เนาะเออเออเพิ่นยังซืออกไปหาซื้ออุปกรณ์อีกเยอะทางลุงเฮิร์มบาสันพี่น้องเไยกะสิมาปูแล้วกับผ้ากันนอนอยู่นี่ก้อนมื่อนี่เนาะกะถือว่าเน้ยนน่าอยู่ดอกพี่น้องเไยกะโอ้ยเนาะคอยปั๊บคอยแต่งเอาก้อนนี้แหละพี่น้องเไยเออส่วน ถ้าได้อีกอันนึงมาต่อกันนี่ก็คือสีกว้างเนาะพี่น้องเนาะเออคือว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดป้าต้องเป็นเงินบาทกับประมาณสี่พันห้าพันเนาะพี่น้องเนาะเออกาลังนี่พี่น้องเลยเพราะว่าแกมาก็จ้างเพิ่นอีกเกือบพันบาทพี่น้องเลยเนาะมือนันนป้าโทอันนี้หละพี่น้องเลยแทงมือจันมือวาดนี่ก็มาตอกอยู่นี่เนาะเออการเนียนนายว่าสันแต่ก็ยังสี ก็เอามาอีกอยู่เนาะเออมีแต่สิมุงนึงข้าวนึงน้ำามานีว่าจันสิเฮ็ดมุงจุไฟให้เพิ่น่นอแวก่อนบ่แกันน่ะ4คน5คนก็ใครอยู่มันยามมันยามฮ้อนอยู่ยามหนาวอยู่เนาะเออคนนอนอดบ่ได้คนก็แม่ก็ได้บ่้ยนอนไปนอนเฮาก็ได้บ่ ผอเป็นเรบผมเป็นงนเียวไ้บ่อยไปเขาาเยอยไปเป่อยไปดอกเนาะแน่อตานวิเศษมังดอกฉันกูใหญ่แล้วกูไปได้มะบนจาามันตะบนอแไลไปะนั้นมันตะบนอยู่ไม้องไปองเรื่อบ่น่าเออเพิ่ยังสิ่ื้อเตียงไม่อีกโยนหนึ่งเนาะเดี๋ยวกันชื่อผ่าตังมาให้เออพอได้ขังมือแรงเนาะมึงทำเด้อเอ่ากันอาบน้าอาบทา จะเย็นเย็นเสก่อนพี่น้องไงนอนได้ได้เฉียวเย้าพอดีได้ก็ห้พอไงได้ยูได้ยูซ้ำนี่พี่น้องเไยเนาะมันกะก้วงอยู่นี่พอดีแล้วแหละมันกะใครกว่าเพิ่นนอนอยู่กระตุ้บหลังเก่าแล้วยู่พี่น้องเไยเนาะโอเคเสนอมาเมื่อนี้บอจันทร์กะพาลูกพาเมียมาลงดินบุญพี่น้องไงยู เออนี uh, ่แหละบ้านทาดิงหังนี่เนาะกะปะลูกปลเต้าไว้พุ่นบ่ได้ซื้อหยังมาซ่ําแล่นมาเบิ่งเอ่อถามลุงเฮิมว่ากําลังนมาเด้อว <tit str ateg i> oh, ่าซ <t iny> ั่นเนาะเบิด้บ่ว่าซั่นว่าสิแล่นไปซยเอยังแต่เหลือตรถบ่ย yeah, ังเหลือยังแน่ลูกล่ะยังรถบ่อสพี่น้องเยเอ่อทางุงเฮิมเพิ่นแล่นไปพุ่นอยู่เพิ่นสิไปเอาอยู่ว่าเมื่อกี้นีเนาะกําลังแล่นไปซื้อแค่พี่น้องเอ้ยเออ เอาจ้ะเนาะอาจารย์บ่ได้ซื้ออีหยังมาให้ก็เดี๋ยวอาจารย์สิเอาเงินไว้ซื้อไว้ให้ซื้ออยู่ซื้อกินได้กันเด้อมื้อแลงเนาะออกไป้านค้าใกล้ๆนี่เด้ออืพากันย่างไปซื้ออยู่นี่เด้อมื้อแงเด้อเอมันหนาวใครอยู่มื้อนี้บ่หนาวปานดเนาะอืพอดีงามมื้อนี้เออาบน้ําอาบทาได้สบายอยู่ซั่นเนาะ เอาจังสั้นอันเอาเงินไว้ให้คนทุงมีตู้ก่อนนู่นนึงอันนี้เอาจะเอาไว้ให้เอ็นแท้งเอเพนว่าตัวนี้พี่น้องเลยบัดเลยบัดเงินของประจันอยู่นี่เลยเนาะเอเพนเอาเอาว่าเอาไว้เป็นคนทุงเจ้าอ่ะเอาบังคับเอาไว้อันเอ่ออันนั้นเด้อเอาไว้อ็นซื้อกินเด้ออันนี้ไว้ให้คนทุงทางมีตู้เด้อพอได้ซื้อมากซื้อผู้เขี่ยวมามื่อหน้ามื่อใงเพื่ออะไรซื้อมาฝากเด้อเอเคี่ยวผู้เนาะ จักปีก็เจ้าเจ้าเบามือเน่ะแปดสิบปลายตัวปีนังแปดสิบปลายแต่ยังแข็งยังแข็งแห้งอยู่เนาะโดยพี่นังหงก้พอกิดกินกาเไปมืออื่นมืออื่นมือสุดท้ายเนาะมืออื่นโอ้ยคนหลายมืออื่นนี่พีนงนเขป้เอล้บโดย มีอยู่ระบาสโหลดลังอันคือว่าได้ยากได้เนาะโหลดลาบ่มีเขาชงไปบ่ไปบ่ได้คือยังบ่ได้ผมันบ่คือทางใหญ่เนาะ,ะทางใหญ่แล้วเขาลัดโหลดสายทางไปแล้วได้อยู่พี่น้องเลยลำบากอยู่แล้วสายเพื่อสิไปฮอดเนาะประมาณสิบกัวลโลพุ่นไปจักไปฮอดนี่ยางเพื่อสิไปฮอดบุญนี่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวมืออืน่นทางลุงเฮิียมาสิพาไปดินอยู่ดอกเนาะ,นะมือสุดท้ายก่อน มือนีมาตั้งรักตั้งฐานสักก่อนเนาะเอออเมเทเสาอยัางกาอเลยล่ะอ้อพนธ์จีอ๋ันกีอันย่อเสาว่าือื่น่โถเสาหัวอื่นเนาะเออไปที่ได้เจอาน้ามได้เดี๋ยวบอ้อง่จ้าได้อก้อตาไว้โลนเห็นาบมือนี้โอ้พันไปเมื่อนี้ไปอันว่าดินบุญเมื่อไรไปจักเนาะ S <S เออพราะมันเป็นมือบุญได้พี่น้องเลยเนาะมือบุญแน,น่กะทางงันสายเจาะเข้ากับอยากดินบุญเนีเ่ยกะเหมาะเจาะกันเลยมากกับมามือสันมันดีก็นล้ะเนาะมาพ่อมือบุญมือสินซ้ำพี่น้องเลยกัเห็นในใน่บัตรขั้นตอนฮีดชี่ทเจ้าบอกเอยเพลนมาต้องครอบอย่างเพิ่นคอนอบ่ที่รับที่นอนน้ไดอื่ ชอบแล้วว่าทางมาผูกกรบแม่ขอบเออมื่ว่าหบอกเนาะาแม่ก็ยังคิกคักขออยู่ขอเช้าอเอิญบอกน,อบน้ำหัวน้ำส่วนนี่แล้วเนาะจูบทูดจูบทียนเอิญบอกเพื่นอนบอห้เพิ่นท่วงเพิ่นทมเอ๋ยยังบงงี้้หามือคง้อคด้อ่าขึนชันชอยู่ขึ้นมก้ใจแม่งงแมกะโดย บริษัทลำคานคืออยู่น้าหันประวัสดีเว้ยเออแมนพี่น้องม่ยกนะแจกเพิ่นสีมาจักมื่อพิ่นว่าเพิ่นสีมื่อทรงเจ้าแม่ทางบ่าวลุงเฮิมเพิ่นช่ำขึ้นชามขึ้นบ่ละมาหาลูกหากระมาแม่น่ะอุ่นน้ำกันก้อนเนาะมีอย่างก็กินน้ำกันไปได้นอกจานไม่ได้เอื้อยคนเดียวโดยคนใหญ่ฮะคนเฮือนเท่านั้นน้ำปลาเดี๋ยวเอาผัวแล้ว มีใบเออคนายอ่างไนี่อืมคุณนายอันอยู่ทั้งเฮือนเจ้าอะไรพาใส่เสบุงแม่บ้านนี้อ๋อที่มีใบผู้คุณงานกันแรกคนเดียวจะจ่อยนั่นแหละเบิกมีใบยละเอ้อคือเห็นมีผู้เป็นเป็นท่อมน้ำบ่อมือหน่ะเออนั่นแหละคนเดียวนั่นแหละเอาเปาเปล่ตัวอ้ายจริงนะอ่าบ้านผู้เป็นอ้ายกับคือว่าวไหนเนาะคือเมย์ว่าวตอนนั้นเห็นแล้วพี่น้องเไยไปลงทะลุงทะเลเลยเอด้วยด้วยด้วยดวยสบายดีเดลยล่ะเด้อ เออเวลาเพิ่นกาแวะเขามาอุ่นน้ำพี่น้องไอ้คนเข่าคลองลงเมื่อกี้นี่เออเออเพิ่นฮู้กันอยู่ทางเอื้อยเพื่นกับสลากเนาะเอิ้นเสี่ยวเอิ้นเสี่ยวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเสี่ยวคำว่าเสี่ยวภาษาลาวเฮานี่เป็นเป็นเพื่อนกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคนอยู่พังไทยบ่บ่เข้าใจเสี่ยวคือหยังว่าซั่นเนาะ เออเบ็ดเพื่อนเบ็ดเป็นมูฮักแพ่งกันนี่แหละว่าซอยเดือกันเนาะมีอย่างกับซอยกันกินผากกันหากินหาอยากพกันแค่ะโดยนี่แหละมีผู้ย่อคุณจำเนียแม่ก็ดีใจลูกเอ้ยเพิ่นสดสวยเข้ามากกทางพวกเฮาก็ดีใจทางเอ้ยเพิ่นมาเบีดซี่ก็ดีใจเนาะเพราาะว่อลายคู่หลายคนกันรุ่นกันโยเอฟซีของเอ้ยเพ่นเพิ่นนี่แหละอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นว่าโอ้ยอยากให้เอ้ยนั่น มาอยู่วสันเนาะเป็นรักเป็นแรงอยากให้เป็นที่เป็นทางของตัวเองสักเทือนึงเนาะอยู่หันกะลายผ้าลายปีกะอยู่ในน้ำที่ของเพื่อนวสันอืออันนี้กะให้ผู้คือบ้านคือเมืองเดินมาลากันน่อยนึงดูหา่ช้ามชีเสาก็เท่านึงก็เอาจ้าคอยเป็นคอยไปเนาะแต่ขึ้นอยู่กับสุ้มเจ้าเองเนเอยเด้อถ้าซุ้มเจ้าเฮ็ดดีเพิ่นกะซอยเนาะ ทางผู้เพันสงสารชุมเจ้ากระไยพี่น้องใหมองเห็นอยากอยากเห็นเจ้าขึ้นมาจากอันนองคนะพี่น้องใหเนาะตั้งแต่ยยกวาเตียงเพิ่นเข้าไปหาเล็กๆเพื่อไปอยากซื้อที่ซื้อทางไทยกับโบสามารถเอารับมาได้พี่น้องใหเนาะยินร่อนวามความกับเป็นคงปูป้าวัดทีหน้าแหมก็ดีใจน้ำลูกเอ้ยเออขาให้อยู่น้ำกันจนส่วนนี้ดันเพื่อเนาะจน สุดยอดสุดอันนั้นพูดแหละพี่น้องไงเขาครอบครัวของส่นเจ้าเนาะดีมากดีใจเพื่อกำลังเห็นห้องน้ามายูอีล่ะตอนนี้ก็เข่าปลาถากอนเด้อโอ้ตแล้วเขาหดเนาะเนยมันกับปลาลายอยู่ดอกแถวนี้เข่าปพดทุกอยู่ปลากอนเมก็ได้ันบ้านเฮาเนาะกำลังกำลังขุดอยู่แล้วบุญแล้วสินเพื่อนกับสิทธิ์ลำเนินการ บุญเด้อบุได้ดอกบักหม้อ้องก็ได้เนาะเนาะเลยเข้ากันี่เป็นเอามาเรียบร้อยเดี๋ยวนอกพากันหนึ่งกินเด้อมือแรงเด้อกับอึดหลอกแนบกินแถวนี้ในเมืองอยู่พี่น้องไงดูใกล้ๆนี่เนาะหานขายป้ากายมาเห็นอยู่บ่เพิ่นขายอันพักหญ้าเวลาเจ้าปลูกแล้วก็ออกไปขายได้พี่น้องเลยเดี๋ยวลุงเฮเพิ่นสิต่อไฟลงมาให้อีกนี่ซัมเชีย เปิดต่อใดเข้าไปนี่พี่น้องเลยเน,นาะ <g ül> <g ül> ดินก่วงทรัพย์งามขนาดผูกเดือนนานพักนั้นเนี่ยแอปลูกนี่งามประโถได้นี่พี่น้องเลยจ่ายเมื่อยแล้วก็เศร้า <c oughs> เอาใจาจังสั้นมาหนี่บริจาคคอลาก่อนเด้อ <c oughs> เออกับพักผ่อนซะเด้อเออขอบคุณ <c oughs> ขอบคุณเด้นะเอเนาะมาอุ่นตอนแรงมื้ออื่นเพื่อแหละสิมาเยี่ยมไหมเ <c oughs> นาะยัง <c oughs> ขาดยังแน่น้องปูปลา เอ้ยอันเอ้ยเพ็ญอยากได้หยังแน่อ่าเอาบ่อันสบู่สมันเอาอยู่บ่ได้อยู่เนาะเอาแล้วเออเดี๋ยวสิซื้อมาให้คนแล้วก็ตอเด้อกับน้องปากตอ1ของเอ้ยกตอเนาะเออเพราะว่าใช้คนอันเลยว่าซั่นทางม่ทางม่อ่ตู้บุญมีพี่น้องให้าจเฮ็ดอันนี้อยู่เดี๋ยวก รอบุญรอบิสิณแล้วก่อนเนาะเนาะเออแม่เน้อลายเด้อถ่ามันแหลกกว่าน้อเด้อเด้อตอนพ่อแจ็คเราเอวยืนนี่เอื้วยุเงพาใจแล้วล่ะแหมสะดวกสบายอยู่เพราะว่าพื้นไฟเอ่อมีอยู่เนาะเอาเมื่อป้าก่อนเด้อสบายดีเด้อสบายดีเดยอโอ้ดีใจนะพี่รองไอ้เพื่นมาแล้วเนาะขับพากันนอนอยู่นี่ก่อนเมอแงเออ่ใครอยู่ยำห่อนยำหนาวอยู่่เออกอดกันนอนสะก่อนพี่รองไอ้หาคนได้อยู่ดอกเนาะมันก็ ประมาณ2องเมตรหาิพี่น้องไงควมกว้างเนาะกะถือว่าได้อยู่นะพี่น้องเลยเนาะได้ได้ได,ได,ได้ขับที่อยู่ได้ขับใจอยู่ยากเด้เพื่อนวาเนาะน้อยกับน้อยมีความสุขกับอยู่สบายพี่น้องเลยเนาะขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจและติดตามนเนาะทางเอื้อเพน้ามาโดยอีหยงังเกาะ tau nhoi nè jan người đó em về đây có tau tao 1 khẩu nè đôi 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 Tàu, phi oh. long cái tàu đời oh, oh. okay. <laughs> dạ? đây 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 đi anh jan xưa hay anh anh về mà là người gì nó mm. ờ, người ờ uh. ờ oh tàu nó nhang bông mì tàu phi long men lệ chắc tàu chắc than thế nỉ nó phi long nó mất น้ำมันแตกแตะยาและพื้นก็ได้เออหาเก็บเศษพื้นอยู่ป่าลายอยู่ดอกนก่อนแก้ไข่บางก้อนพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจังสิซื้อมาฝากเ้อเตาเราบ่เนาะโอ้ลายใบหนึ่งเข่าได้พี่น้องเลยเนาะสำคัญอยู่ได้เต่าเราก็ได้เนาะเอ้าเมื่อนี้ก็ถือว่าสุดแสนดีใจวันที่รอคอยพี่น้องเลยอซไลู่หลยคนเนาะรุ่นกันว่าสันเนา่ก็ถือว่าเรามาแล้วพี่น้องงเอืเพน ถือว่ามาครบหน้าครบตากันทั้งวาวลุงเฮิมเพื่อนกัไปครับามาแต่บ้านวัดสันพี่น,น้ไงโอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทางลุงเฮิมพี่น้องไอ้ที่สดสวยน้องปูปาเนาะมงวัณนากะมือนี่เนาะทางวาาัดจันทร์กะทิมลูกทิมเต้าไว้พุ่นกะเวียนเข้ามายินดีเลยดีใจน้ำเพื่อนพี่น้นองไงเอาไว้มือหนามือใน,อนเดี๋ยวว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมือนี้วัดจานันทร์กะอยากขอบคุณขอบคุณพี่น้องไง ผู้ใหญ่ยยใจดีเนาะสดสวยข้ามาทั้งสองของบาจันกะสิเป็นทางเมตุบุญมีพร้อมโดยครอบครัวเนะาะมอบให้บาจันจัดการเดืองกระตุบหลังนี้แหละว่าสันพ่นังไงกะงบตอนนี้กะถือว่าใกล้เบิดตแล้วพ่น,งงนองไยเนาะมีแต่ซื้อ,อไม่มาตอกให้มันหุม่มมันห่อแล้วกะถือว่าเรียบร้อยพ่นองไงเนาะหลายคนโย่ยางให้บาจันซื้อวายีในเด้อวสันมันน้อยโพดเนาะกระตุบ มาอีกอันนึงต่อให้มันเงาว่าสันพี่น้องไงโอ้ยเนาะเออจังไดละ่ะสันพี่น้องเลยประมาณหาพันบาทพูดได้พีนงง่น้องเลยเนาะโอ้สามล้านสามล้านกับประมาณสี่พันกูสี่พันกว่าัเนาะอ่าสี่พันตีไปหาพันพูดราคาส่งใครอย่างนั้นพี่น้องเลยก็ถือว่าอ่านักอยู่เนาะพีน่น้องเนาะอ่ะจังไดก็ค่อยเป็นค่อยไปซ้ำนีก่ก็ถือว่าใครแลยแหละพี่น้องเลยคอยต่อเติมเอาเนาะ อ่ะโอเคมื่อนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อบัดสู่ข,ขู่สู่คนสุกายสบายใจกันมัดพี่น้องเไยเนาะสบายดีไปพี่น้องเไย